สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านสาธุชนทุกท่านนะคะ ขณะนี้ทางวัดเรานะคะ ได้มีการซ่อมแซมอุโบสถนะคะ ซ่อมแซมวิหารอุโบสถวิหารแกลบนะคะ รวมถึงพื้นที่โดยรอบอุโบสถค่ะ
ครับก็ซึ่งขณะนี้นะครับยังขาดปัจจัยอยู่อีกเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านสาธุชนท่านใดมีจิตศรัทธานะครับ อยากจะร่วมบูรณะอุโบสถในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถร่วมบุญเข้ามาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ หมายเลขบัญชี สี่ สอง สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก สอง
ค่ะ ชื่อบัญชีวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม หรือสาสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ